ส่วนอันนี้สำหรับลูกค้าที่เช็คอินที่ร้านนะคะ เราจะแถมหมูจานแบบนี้ให้เลยนะคะ อันนี้เป็นชุดละ229นะคะ
ครับผมโอ้โหสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อาต๋องชอบแบบเนี้ย3 ชั้นนะครับเพื่อนๆยามเย็นๆเช็ดเค เพื่อนๆบรรยากาศ เห็นภูเขาเลยอะ เด็ดได้ไหมเนี่ย เอาส้มตำเนาะ นิ่งนิ่งนิ่ง สวัสดีครับพบกับอาต๋องยุแยงนะฮะแยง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 กันนะเจอกันอีกแล้ววันนี้นะฮะ มีสายรายงานมาเพื่อนรายงานมาว่ามีร้านหมูกระทะหนึ่งร้านนะฮะเปิดใหม่นะฮะเมื่อก่อนเขาทำแบบส่งตามบ้านเพื่อนๆแต่คิดดูอ่ะเขามาเปิดร้านได้เนี่ยแสดงว่าต้องอร่อยอร่อยคู่กับอะไรขายดีขายดีคู่กับอร่อยถึงสามารถเปิดร้านได้นะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศชิลๆนะฮะเห็นภูเขาเลยครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวต้องไปซูมให้นะครับ สายเขารายงานว่าน้ำจิ้มร้านนี้รสเด็ดมากอาต๋องต้องมาชิมซะหน่อยนะครับเดี๋ยวไปเจอเจ้าของร้านเขาดีกว่าเขาชื่อว่าพี่ก๊อฟนะฮะเขาชื่อร้านอะไรเดี๋ยวไปคุยกับเขาเลยดีกว่านะครับไป let's go ตามมาตามมาสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
เนี่ยที่นี่เขาชื่อร้านอะไรครับพี่
ร้านหมูกระทะน่านั่งบ้านลุงดีนะคะ
ครับผมเปิดมา
ค่ะ
ได้กี่วันแล้วครับ
เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่1 เมษายนเนี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วเบอร์โทรละพี่ติดต่อถ้าลูกค้าคนอื่นเขาอยากจะมาแวะชิมเงี้ยเพราะบรรยากาศดีมากเลยอาต๋องมองไปเห็นนี่มีภูเขามีอะไรโหบรรยากาศดีมาก ขอเบอร์โทรเลยครับเผื่อลูกค้าเขาจะมาเงี้ยครับ
เบอร์โทรนะคะ 0828913507 เลยนะคะ
เปิดวันไหนบ้างครับเนี่ย
เปิดทุกวันค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีวันว่าจะหยุดวันไหนเลยค่ะ <laughs> เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึง3
ครับผมเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ทุ่มค่ะ
เที่ยงวันถึง3 ทุ่ม เพื่อนๆเดี๋ยวอาต๋องจะลองไปชิมนะฮะเพราะหมูกระทะทุกร้านส่วนมากเขาจะวัดกันที่น้ำจิ้มนะแต่ร้านนี้ confirm ว่า
น้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยนะคะ
แน่เจ้าของร้านเขาบอกเองเลยไป
ต้องมาชิมนะคะ
เดี๋ยวอาต๋องพาเข้าไปนะเดี๋ยวเบอร์โทรอาต๋องขึ้นให้อีกรอบนะตรงนี้นะขึ้นให้อีกรอบนะครับ ไปตามมา ไอ้หน้าที่อะไรครับ
เป็นพนักงานค่ะ
ครับผมบรรยากาศดีนะฮะลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับ หนึ่งท่านนะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ต้องมานะฮะเพื่อนๆดูนะครับ ไอ้ยา ที่จอดรถอาต๋องบอกเลยนะฮะกว้างขวางนะเพื่อนๆ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มของทางร้านนะคะ
ทำเองใช่ไหมครับเนี่ย
ทำเองค่ะ
น่ากินมากครับจัดไป ตอนนี้อาต๋องขึ้นมาชั้น2นะครับเพื่อนๆดูบรรยากาศซะก่อน แม่เจ้า เหมาะกับสายดิ้งเลยนะครับจะมาเป็นครอบครัวก็ได้ อาต๋อง confirm ครับ นั่งกันแบบโล่งๆสบายๆลมพัดเย็นๆมองเห็นทิวเขานะ ตรงนู้นน้ำตกธารารักษ์นะฮะ มาเดี๋ยวขายของซะหน่อยนะฮะเห็นหมวกเท่ๆของอาต๋องไหมครับนี่เลยบังแดดบังลม หมวกสวยๆเท่ๆครับขอบคุณนะครับร้านปั๊มปตท.ตรงห้วยนกแลนะฮะหมวกสวยๆนะครับใครซื้อน้ำมันเติมน้ำมันที่ไหนยังไงไม่ถูกใจลองมาเติมตรงห้วยนกแลนะฮะ เจ้าของร้านใจดีครับปตท.ห้วยนกแลนะฮะเขาให้หมวกมาใส่นะครับเจ้าของร้านใจดีครับปิดดึกด้วยเผื่อเพื่อนๆน้ำมันจะใกล้จะหมดฉุกเฉินก็มาเติมได้เลยครับถ้าคุยถูกคอเดี๋ยวเฮียเขาให้หมวกมาใส่เท่แบบอาต๋องเลยครับอาต๋องบอกก่อนนะครับที่นี่เขาขายเป็นชุดนะครับไม่ได้ว่าเป็นบุฟเฟ่นะครับชุดละ229 บาทนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอาต๋องให้ดูเมนูนะครับ เพื่อนๆอยากกินแบบไหนบอกเจ้าของร้านเขาได้เลยนะครับเนี่ย มีให้เลือกเลยนะครับ3ชั้นสไลด์จะเอา3ชั้นสไลด์อย่างเดียวก็ได้จะเอาหมูหมักอย่างเดียวก็ได้จะเอาตับอย่างเดียวก็ได้หรือจะเอาแบบผสมก็ได้นะครับเห็นเมนูไหมครับ น้ำแข็งฟรีด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะฮะ เอาแล้วนะเห็นเมนูแล้วนะครับชุดละ229 บาท นะ มาดูในจานนะครับ พี่เข้ามาให้แล้วนะครับ
อันนี้เป็นชุดละ229นะคะ
ครับผมโอ้โหเพื่อนๆเป็นไงไม่ใช่น้อยๆนะฮะ
ส่วนอันนี้สำหรับลูกค้าที่เช็คอินที่ร้านนะคะ เราจะแถมหมูจานแบบนี้ให้เลยนะคะ
โอ้ รีบมาเลยเพื่อนๆตอนนี้เขาเปิดโปรโมชั่นนะครับ เช็คอินที่ร้านปุ๊บ เช็คปุ๊บเอาให้เจ้าของร้านดูนะครับ เขาจะแถมหมูอย่างนี้เลยครับ1จานนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับเพื่อนๆดูนะฮะ ที่นี่เขาก็มีกุ้งด้วยนะครับ โอ้โหน่ากินนะ อันนี้คือชุด229นะครับเทียบขนาดมืออาต๋องนะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ แล้ววันนี้อาต๋องดันมาคนเดียวด้วยทีมงานไม่มีใครมาเลยติดงานหมด <laughs> ไม่หมดแน่นอน ชุดนี้อาต๋องว่ามันต้องมีอย่างน้อย3คนนะฮะ ชุดนี้นะฮะ 3 ถึง 2 คนนะฮะ ดูน้ำจิ้มนะฮะ ผักครบเซตเลยครับ ชุด229 บาทมีผักครบเลยนะครับ ไม่ใช่ได้หมูอย่างเดียวนะครับ เช็คอินปุ๊บได้ไปเลย1จานนี่จานนี้นะฮะเทียบขนาดฝ่ามือนะฮะ ไม่น้อยไม่น้อยไม่ได้น้อยเลยครับบรรยากาศดีด้วยลมเย็นๆครับ จะมาเป็นครอบครัวหรือมาคนเดียวหรือจะมาเพื่อนฝูง ที่นี่รับได้หมดครับพี่ก๊อฟรับได้หมดนะครับ ตรงนี้เป็นอีกมุมของทางร้านนะครับ ชิลๆ อย่าลืมนะใครเช็คอินนะฮะชุดนี้นะครับชุดนี้เลยครับ รีบมาเลยนะครับ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับพี่ก๊อฟเขาบอกนะฮะ มันก็ต้องมีเครื่องดื่มหน่อยนะ อากาศเย็นๆอย่างเงี้ยนะฮะที่นี่เขาก็มีขายนะครับน้ำแข็งฟรี ลมเย็นมากเพื่อนๆสังเกตดูผมอาต๋องดิปิวเลยไหมล่ะ อาต๋องชอบแบบเนี้ย3 ชั้นนะครับเพื่อนๆ กินไปเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดอย่าไปคิดอะไรมากเพื่อนๆ ไม่อ้วนหรอก นานๆครั้ง <laughs> ว่ามากินคนเดียวเหงาจังเลยครับตอนนี้เหงาแต๊ะๆบอกก่อนนะครับว่าร้านพี่ก๊อฟนี้เขาก็ยังรับส่งอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆใครที่อยากจะทานแบบ ไม่อยากออกนอกบ้านอยากจะแบบกินอยู่ที่บ้านกับครอบครัวพี่ก๊อฟเขาก็รับส่งถึงบ้านเลยนะครับเดี๋ยวอาต๋องขึ้นเบอร์โทรนี้นะครับ เบอร์โทรนะฮะเพื่อนๆโทรสั่งได้เลยนะครับ หรือใครอยากมากินนอกบ้านหนีเมียมากินฮ่าแน่จะบ้าเปล่า <laughs> พาครอบครัวมาด้วยก็ได้พิกัดก็เข้ามาตรงทางนี้เลยครับทางเข้าถ้ำสีฟ้านะครับเข้ามาแค่ประมาณสัก300 เมตรมองขวามือเจอเลยครับร้าน2ชั้นสวยๆโอ้โหเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเลยดีกว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเกรียมๆอย่างเงี้ย จิ้มเลย นี่นะฮะเยิ้มๆ อร่อยอ่ะเพื่อนหวานนำนิดๆเผ็ดนิดๆตามมาหน่อย แม่เจ้าสมคำล่ำลือลองตับสักนิดนึง ของชอบอาต๋องชอบตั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 บ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับเพื่อนๆ ฟินไหมล่ะ เชียด เชียด ค่ะ ซัดกันเลยครับน้ำจิ้ม มันเยิ้มเยิ้มมันเยิ้มเยิ้ม รสน้ำรสน้ำ อ๋อ น้ำซุปได้เลยครับ กินไปคุยกับเพื่อนไป ถ้าเราไปนั่งเป็นหัวนี้ บางทีคนไปนั่งดื่มเนี่ย ไม่คุ้มนะแต่มาอย่างเงี้ยคุ้ม คือเราแบบเอาแบบกินเป็นกับแก้มอ่ะ เนี่ยคุ้มเป็นชุดเป็นชุดอย่างเงี้ยครับ มาเดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงรอบๆร้านกันครับ เด็ดจัดประหลัดบอก
น้องใส่หมูลูกสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ
ลูกค้าเข้าแล้วนะครับ
ครับ ต้องมาต้องมา
บรรยากาศชิลๆเอาล่ะเพื่อนๆ ถึงแก่เวลาแล้วอาต๋องยุแยงนะฮะบอกเลยร้านนี้ต้องมานะฮะบรรยากาศชิลๆบรรยากาศดีๆลมพัดเย็นๆนะฮะเรามาคุยของร้านเขาอีกรอบนะครับพี่ก๊อฟเขาก็ยังส่งแบบเป็นแบบตามบ้านใช่ไหมฮะ
ส่งค่ะ ตามบ้าน Delivery ก็ส่งนะคะ
ยังส่ง อยู่เหมือนเดิมครับขอเบอร์โทรอีกรอบครับพี่ครับ
082 ค่ะ 891 3507 นะคะ
ใครจะมา กินที่นี่ก็โทรมาเบอร์นี้นะครับมาสำรองที่นั่งก่อนเพราะว่าลูกค้าเยอะมากน้ำจิ้มเด็ดสุดอาต๋องลองแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์ด้วยกดแบบไม่ตั้งใจก็ได้มือไปโดนนะฮะเป๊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 ะอาต๋องขอบคุณมากเลยนะครับใครที่ดูจบนะครับโชคดีมีตังค์ไม่เจ็บไม่จนนะครับตอนนี้อาต๋องไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับคนสวยบ๊ายบายครับบ๊ายบาย